สวัสดีนักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษา ซึ่งวันนี้เราให้นักเรียนเปิดหนังสือสังคมหน้าที่ 113 นะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนกันเรื่องบทบาทหน้าที่ของประชาชนในการเสียภาษี พร้อมหรือยังคะนักเรียน พร้อมแล้ว เราจะเริ่มเลยนะคะ บทบาทหน้าที่ของประชาชนในการเสียภาษี การเสียภาษีเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของประชาชน ซึ่งถ้าหากประชาชนทุกคนเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย รัฐบาลก็สามารถจัดเก็บภาษีได้อย่างเต็มที่ มีเงินนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆ ซึ่งกฎหมายได้มีการกำหนดประเภทของภาษี ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษี และอัตราภาษีที่เรียกเก็บแตกต่างกันไป ซึ่งในที่นี้ขอยกตัวอย่างผู้ที่มีบทบาทหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ เรามาดูตัวอย่างกันบอกว่านายมงคลมีอาชีพเป็นพนักงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง นายมงคลมีรายได้ซึ่งมาจากเงินเดือนเดือนละ 20,000 บาท ดังนั้น นายมงคลมีหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยปฏิบัติดังนี้ นำเงินเดือนในแต่ละเดือนและเงินรายได้พิเศษถ้ามีนะคะ มาคำนวณเพื่อคิดเป็นรายได้ต่อปี นำจำนวนรายได้ต่อปีไปเปรียบเทียบกับอัตราจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ที่กฎหมายกำหนดไว้ว่ารายได้ของตนอยู่ในอัตราที่ต้องเสียภาษี หรือไม่ หากจะต้องเสียภาษี จะต้องเสียภาษีเท่าใด นำจำนวนรายได้ต่อปีไปแสดงรายการตนเองตามแบบแสดงรายการภาษีที่กำหนด ยื่นแบบแสดงรายการภาษีรายได้ในเดือนมกราถึงเดือนมีนาของปีถัดไป ดำเนินการชำระเงินภาษีตามอัตราที่กฎหมายกำหนด อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะของผู้ที่มี รายได้ซึ่งเป็นเงินเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยนะคะเอามาคิดคำนวณเป็นรายปี แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับอัตราภาษีที่ต้องจ่ายแสดง รายการนะคะแล้วก็ เราก็จะไปเสียภาษีในเดือนมกราถึงเดือนมีนานะคะอันนี้เป็นต้น ตอนนี้นะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า116นะคะ การวางแผนการใช้เงินของตนเอง การวางแผนการใช้เงินนะคะเราก็สรุปก็คือพิจารณาจากราย จ่ายของตนเองนะคะว่ามีรายจ่ายอะไรบ้างเช่น มีรายได้เท่าใด แบ่งเพื่อเก็บออมเท่าใด มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง สิ่งใดที่จำเป็นต้องซื้อ สิ่งใดเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะคะและค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยเหมาะสมกับรายได้หรือไม่นะคะอันนี้คือการวางแผนการใช้เงินนะคะตอนนี้มาดูสิคะว่าภาษีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะคะมีอะไรบ้าง 1. ภาษีทางตรง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคือผู้ที่มีรายได้เป็นเงินเดือนนะคะ 2. ภาษีเงินได้นิติบุคคลอันนี้ก็คือเป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดอะไรนี้เป็นต้นนะคะ 2. ภาษีทางอ้อมเช่นภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีศุลกากรนะคะอันนี้คือ เป็นภาษีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ ชั่วโมงนี้นะคะคุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ